Hello guys, today we play Find the Slime.
Slime.
สไลด์
Slime.
สบาย map ไหลไม่รู้รู้แต่ว่าตัวน่ารักมากเลย เอาละทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เราจะไปตามหากันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับผมนี่เก็บมาเลย อ๋อลืมไปตัวนี้เก็บแล้วนี่หว่าเข้ามาในเกม <laughs> เราสามารถแปลงร่างได้ไหมแปลงบนก็ได้ morph ปุ๊บได้เปล่าเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะปรับขนาดไซส์เหรอว้าวเจ๋งอ่ะปรับไซส์ได้ด้วยฮู้ฮู้น่ารักจังเลยดูดิทุกคน oh my god ตรงนี้มีให้เก็บเพียบเลยครับผมเดี๋ยวขอกด reset ยังไงปุ่มไหนเอ่ยสงสัยจะต้องเป็นปุ่มนี้ ป้อมแคนสลามเย้เก็บแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันน้องไข่ขี้เกียจโอ้โหน้องไก่กุ๊กกุ๊กแล้วก็นี่เลยต่อด้วยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เก็บมาให้หมดหมดยังน่าจะหมดแล้วล่ะทุกคนแต่ผมคิดว่าน่าจะดีเลยนะดูสิกว่าเหรียญตาจะขึ้นนะครับผมนี่ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยนี่ก็ใช่อย่างนั้นเหรอฟักทองแลบลิ้นนะทุกคนว้าว แบบเขาน่ารักอะผมชอบอะแล้วนี่คืออะไรอะตัวอาปึ๊บ เพื่ออะไรเนี่ย สวัสดีครับผมคือน้องไข่ขี้เกียจน้องไข่ขี้เกียจไปหากันต่อเลยนี่ไงเจอแล้วโอ้โห snowman slime ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหมน้ำแข็งตรงเนี้ยมีเปล่าโอ้โหเล่นอันนี้ได้ด้วยอะทุกคนแต่ไม่มีใครเล่นกับเราเลยทั้ง map มีผมคนเดียว <laughs> คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย map ออกจะดีโอ้ทุกคนผมรู้แล้วว่าตัวเอาไว้ทำอะไรนะครับผมเอาไว้ทำแบบนี้นี่ไงเราสามารถดำดินได้ไม่มีใครเห็นเราแล้ว เอาไว้พรางตัว jump scare เวลาคนโดนมาก็จะเอ๋ อะไรแบบนี้นะครับผมจินตนาการไปเรื่อยเลยเราอันนี้คืออะไรเนี่ย buy ได้ไหม ไม่ได้ไม่พอนะครับ Tower of Hell What มีการ collab กับ map อื่นๆด้วยแต่เราอยู่ map นี้ก่อนครับผมทุกคนโอ้โหมองไปบนต้นไม้เพียบเลยครับผมเขาไปทำอะไรบนต้นไม้ล่ะนั่นเราจะต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปปีนต้นไม้ฮึบได้ไหมมาเหยียบก้อนหินก่อนนี่เก็บมา ว้าวน้องลิงจักจักรักจริงๆนี่อีกหนึ่งตัว ตรงนี้อีกหนึ่งตัวเรื่องเหลืองนี่คืออะไรเรื่องเหลืองเก็บได้ไหมอ่ะเฮ้ยเรื่องเหลืองคืออะไรอะทุกคนไม่รู้เหมือนกันครับผมโอ้โหสลามพระอาทิตย์ตรงนี้อีกโอ้โหมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยผมเจอบ้านต้นไม้อะทุกคนอุ้ยเราเข้ามาได้ด้วยเจ๋งอะแล้วทำไมบ้านมันกลับหัวเงี้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้แมงมุมสลาม โอ้น่ากลัวแฮะตัวนี้เราจะต้องรีบไปแล้วก่อนที่แมงมุมมันจะงับตูดเรา ด้านบนมันขึ้นไปได้อ่ะ ผมจะลองขึ้นไปดูด้านบนมาตรงนี้อึ๊บอึ๊บไต่ขึ้นไปได้ไหมได้ดิเปิด shift lock หน่อยอ่ะอึ๊บอึ๊บเหมือนจะไม่ได้ทุกคนขึ้นยากแฮะ
One minute later.
โอเคผมว่าเราไปเก็บตัวอื่นกันก่อนน่าจะดีกว่าครับเจออีกหนึ่งแล้วนี่ใครกันเนี่ยผมชอบลายเส้น map เขาอะลายเส้น map เขาคือมันน่ารักมากทุกคนผมชอบมากเลยนะลายเส้นแบบนี้ ลงสไลเดอร์ไปเลยมิงโก้ โอ้โห ว่ายโดนน้ำอย่างปลาแซลมอนว่ายโดนน้ำอย่างปลาแซลมอนในน้ำไม่มีตัวอะไรเลยเฮ้ยตรงนี้เข้าได้ใช่ไหมไปเลยมิงโก้ไปเลยไปเลย เฮ้ยเข้าได้ป่ะ เราเข้ามาแล้วใช่ไหมเนี่ยทุกคนเหมือนเราเข้ามาแล้วนะครับผมว้าวนี่ไง เฮ้ยไอ้นี่โดนไม่ได้เหรออ๋อโดนได้โอเคไปต่อไปต่อไปต่อหลงทางแล้วตอนนี้ <laughs> มองไปตรงไหนก็เจอแต่สีน้ำตาลตรงไปตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบว่าทางแยกทุกคนครับมาทางซ้าย ทางซ้ายทางตันครับผมย้อนกลับไปคืนมาตรงนี้ แล้วก็มาด้านขวา มีไหม มีไหมผมว่ามีแหละแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนออกดีกว่า เก็บมาอีกหนึ่งตัวน้องสลามสีเหลือง เมื่อกี้เราผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงทุกคนเนี่ยกำลังห้อยหัวตั้งหน่องอยู่เก็บมาเลยได้ไหมอ่ะเอ้าว้ามาที่ไหนวะเนี่ย วูดเราเก็บแล้วแต่ว้ามาที่ไหนไม่รู้เราล่วงลงมาใส่โคลนจากนั้นก็ทะลุมิติเฮ้ยตรงนี้คืออะไร obby อย่างนั้นเหรอโอเค let's go ไปกันเลยครับผมโดดมาฮืบตรงนี้จากนั้นขึ้นมานี่ต่อแล้วก็ไปตรงนี้ เหยียบเทมโบลินเด้งดึงเด้งดึงโอ้ตก ผมเห็นเจ้าสลามแล้วสลามเค้กอยู่ด้านบนเก็บตรงนี้ก่อนครับผมนี่คืออะไรอ่ะ เราได้สลามขุดเหมืองโอเค เด้งดึงมาเด้งดึงมาอีกนี่อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว <laughs> สลามเศร้าโอ้โห ไม่เศร้าได้ไงดูดิโดนอีเตอร์เฉาะหัวอยู่เนี่ย <laughs> โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมเมื่อกี้เหลือตัวหนึ่งแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับเรามาดูโซนแคนดี้แลนด์กันมั่งเอาลงน้ำไม่ได้อีกนะครับผมโอ้โหนี่ไงเขาปักธงบอกไปอยู่ลงปุ๊บตายปั๊บตรงนี้อีกหนึ่งว้าวนี่มันสลามหรืออะไรเนี่ยมี Roblox ด้วยอะดูดิ ฮึบนี่แน่น้องม่วงเมื่อกี้เจอป๊อปแคทนี่เราเจอสลามป๊อปป้าครับผมอันนี้ใช่ไหมอะ <laughs> ทำไมต้องเอาหน้าป๊อปป้ามาติดไอติมด้วย <laughs> ไม่เข้าใจเลยนะ slime ป๊อปคอร์นใช่ไหมเอ่ยนี่คืออะไรเอ้าไม่ใช่ป๊อปคอร์นมองจากข้างหลังนี่มันโกน slime ผีหลอกเราลองแปลงร่างเป็นตัวอื่นกันบ้างนะทุกคนอยู่ไหนเอ่ย slime ghost อยู่ไหนอะระดับอะไรน่าจะเป็นระดับ common หรือเปล่าเอ้ยทุกคนเจ๋งมากเลยอะนอกจากเราจะแปลงร่างเป็นสลามได้แล้วนะครับผมเรายังสามารถขี่เขาได้อีกด้วยครับทุกคนนอกจากขี่แล้วยังใส่ได้อีกด้วยโอ้โหดีจะจัดนี่ผมจะขี่ตัวนี้ก็แล้วกันน้องกำลังร้องไห้อยู่เลยเรากดขี่มาเนี่ยดูดิ <laughs> ทำไมน่ารักขนาดนี้น่ารักจุงเบยโอ้ขี่สลามแล้ววิ่งเร็วทุกคนดีอะชอบไอเดียแบบนี้ดีจัดๆนะครับผมตรงนี้เราเก็บไปแล้วเจ้า slime ghost เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหัวทิ่มมันเลย <laughs> อย่าหัวทิ่มโอ้โหเหมือนน้องจะบินเหมือนน้องพยายามจะบินแต่บินไม่ขึ้นหนักตูดมิงโก้ใช่ไหมโอเคงั้นลงดีกว่าสงสารน้อง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลงแล้วหัวทิ่ม help me ใครก็ได้ช่วยมิงโก้ด้วยหัวปักพื้นโอเคขึ้นมาได้แล้วไปต่อกันเลยมาดูตรงนี้สิมีหรือเปล่าไอติมสีเหลืองไม่มีบนต้นไม้ละมีไหมโอ้ต้นไม้เป็นอมยิ้มจุบจุบอย่างนั้นแล้วนี่ไงผมเจอ slime Among Us ทุกคนดูนี่ดิใช่ไหมอ่ะใช่นี่คือ slime Among Us เดี๋ยวนะลองใส่สิถ้าใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนี่เจ้า slime ghost เราใส่ปุ๊บเป็นสัตว์เลี้ยง แบบนี้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเหรอ รู้สึกเหมือนวิ่งเร็วขึ้นนะหรือไม่เราก็แค่คิดไปเองนะทุกคนแต่ตรงนี้เราขึ้นไม่ได้อะมันจะต้องมีเทคนิคกระโดด2ชั้นนะเปล่าไม่ได้กระโดดได้แค่ชั้นเดียวถ้าเราขี่ล่ะมานี่เลยเจ้า slime ghost อ่ะขี่ slime ghost อึ๊บ ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยไม่ขึ้นหนักมิงโก้ <laughs> โอเคลงดีกว่าไม่รู้ว่าเก็บยังไงทุกคนเราอาจจะต้องกระโดดจากตรงนี้มานี่มานี่ไม่ได้ดิอันนี้มันไกลไปโดดไม่ได้อะ ขึ้นไอติมก็ไม่ได้ด้วยนะครับไม่เป็นไรเราไปเก็บตัวอื่นกันก่อนนี่เก็บตัวง่ายๆแบบนี้ก่อนโอ้สลามปากจู ผมเจอใครไม่รู้อยู่กลาง map candy เลยอะทุกคนเราจะลองไปดูกันนะครับผมโดยการเหยียบเทมโบลีนแบบนี้ขึ้นป๊อปคอร์นมาปึ๊บตรงนี้ มาตรงนี้ก่อนฮึบอึ๊บใครเอ่ยว้าวนี่มันน้องสลามตกปลาดึงมาแล้วก็มาตรงนี้ใครอ่ะโอ้สลามตัวนี้น่ากลัวมาก <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย มาต่อด้านขวาครับผมนี่คือใครเอ่ยโอ้สลามตะมุตะมิน้องไอติมกำลังละลายเลยนี่ไงคนที่ผมบอกว่าเจอ เขามาทำอะไรตรงเนี้ยโอ้นี่มัน Pirate of the Caribbean กัปตันแจ็คสเปโร่ใช่ไหมเนี่ยตรงนั้นก็มีอีกหนึ่งคนนะครับผมเขากำลังยิงปืนสู้กันอยู่เฮ้ย ฮึบเฮ้ยอะไรเด้งขึ้นมา Color Block ไม่เล่นหาสลามอยู่ว้าวสวัสดีกัปตันเรือล่ม นี่อีกหนึ่งตัวน้องตะมุตะมิมากตัวนี้ โอ้สลามบาสเบโลโดนย่างสักเกียมเลย <laughs> ไม่แล้วใช่ไหมเนี่ยสีแบบนี้คือไม่แล้วนะทุกคน What สลามเดอะล็อก <laughs> เดอะล็อกของจริงมาเป็นก้อนหินเลยโอ้ไอเดียดีแฮะผู้พัฒนาตรงนี้มีอีกหนึ่งด้านบนนี้ใช่ไหมอ่ะเป็นหัวกะโหลกไม่รู้ว่าใช่ไหมนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูฮึบฮึบ โดดขึ้นมาใช่ไหมใช่โอเคสลามหัวกะโหลกนะ ฮึบอีกหนึ่ง ผมเจอกับระเบิดใช่ไหม อ่ะลองดูใช่ดีนี่ไงตายแล้วโอ้ วู้ คว้าไปอยู่ใน backroom ว้าวเจอตรงนี้หนึ่งตัวนี่เก็บมาก่อนก่อนออกนะตรงนี้คือทางออกหวังว่าเราจะไม่หลงทางหรือไม่ก็จะไม่เจอตัวอะไรตัวอะไรวะนั่น พูดยังไม่ได้จบเลยตัวอะไรเนี่ย มันทำร้ายเราได้ไหมอะ ลองเข้าไปใกล้ๆดูโอ้โห มันมองตาไม่กระพริบเลยทุกคนดูดิฮึบเก็บได้ไหมเก็บได้สลามตาเดียวโอเคมาดูตรงนี้ต่อโอ้ตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนโอเคมาตรงนี้ด้านซ้ายปึ๊บตรงนี้เราเก็บไปแล้วโอเค เหมือนแมปจะไม่กว้างมากนะครับใน backroom โอ้ ตกใจหมด <laughs> เก็บได้ไหม เมื่อกี้ผมตกใจคิดว่าแต่ผีบ้าเฮ้ยเราก็มีผีตามหลังอยู่นี่หว่า เฮ้ยเจ้าสลามบ้าสลาม backroom เจ้าตัวนี้เจอบ่อยมากนะแต่ไม่เคยชินกับมันเลยอ่ะตัวมันน่ากลัวทุกคนสลามอยู่ในสลามเจอแล้วอีกหนึ่งตัวนี่คือสลามสตรอเบอรี่หรือเปล่าเหมือนหัวใจไม่รู้เก็บมาก่อนตรงนี้มีไหมเอ่ยดูสิตรงนี้เราเก็บไปแล้วเหมือนจะเจอทางลับทุกคนผมเจอทางลับเข้ามามิโกะเข้ามา แสบตูดกันเลยทีเดียวเจียวเมื่อกี้กว่าจะเข้ามาได้สงสัยคงต้องลด <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย สลามแต่ละตัวยังปั่นเลยใน backroom มีแต่ตัวฮาฮามีอีกเปล่ามีเยอะอยู่นะในโซน backroom ตรงนี้ทุกคนว้าวทุกคนดูสิผมขี่สลามล่องหนโอ้กลายเป็นพ่อมดมิงโก้ไปแล้วเหมือนลอยได้ว้าวด้านบนมี obby ด้วยทุกคนครับ obby เพียบเลยผมไม่เห็นโอเคเพราะฉะนั้นเราไป obby กันต่อดีกว่าโดดขึ้นมาเก็บมาอีกหนึ่งตรงนี้ทีนี้เราก็จะต้องขึ้นเทมโบลีนตรงนี้มาตรงนี้ต่อปึ๊บโอ้ต่อกระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆกระดึบไปโอเคขึ้นมาได้แล้วโอ้โห เมื่อกี้เราจะต้องเอาวิ่งเร็วออกนะครับทุกคน ว้าว ด้านบนมี slime อมยิ้มจุบจุบอยู่นะครับผม มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ เอ้า ยังมีอีกนี่ไง เราสามารถไปได้อีกนะครับผม เดี๋ยวนะ ขึ้นไงเนี่ย เราจะต้องมาตรงนี้ ไต่ candy ขึ้นมา ปึ๊บ มาตรงนี้ต่อ เอ้า what เจออะไร ระเบิด <laughs> เราล่วงลงมา ต้องกลับขึ้นไปใหม่ <laughs> ไปเก็บแล้วมันเก็บยากกันทุกคน ผมเจอ The Octopus ทุกคนดูนี่สิ ด้านบนมี slime Squid Game ด้วยเดี๋ยว slime ส้วมเต็มเหรอ <laughs> โชคดีที่ไม่ใช่อึนี่คือหัวฟักทองที่นั่งอยู่บนชักโครกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงนี้กัน ตรงนี้มันน่าจะลื่น เราจะต้องเอาวิ่งเร็วออก โดดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บมันลื่นจริงด้วยทุกคนครับ ค่อยๆ กระดึบไป กระดึบไปอย่างช้าๆช้าๆแต่ชัวร์โอ้โหเกือบแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ กระโดดให้บ่อย กระโดดให้บ่อยมิงโก้ เย้โอ้โห slime โจรสลัด ค่อยๆค่อยๆกระดึบไปต่อ กระดึบไปต่อ ฮึบ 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 ตรงนี้ต้องเอาวิ่งเร็วมาแล้ว โดด ไปไหนต่ออ่ะ โอ้โห เราจะต้องไปตรงนี้ต่อนะทุกคน ไกลมากเลยอ่ะ มีจุด save ให้ไหมเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ได้อะไร เอ้า นี่ไง เจ้า slime ช็อกโกแลต เฮ้ย มีจุด save ไหมอ่ะ what เดี๋ยว <laughs> warp มาอยู่ Backroom ได้ไง เฮ้ย มันคนละที่กันเลยนะทุกคนครับ warp มาอยู่ Backroom ได้ไงครับเนี่ย เอ้า แล้วนี่มาได้ไงเนี่ย งงไปหมดแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้อยู่ candy มาโซนนี้ได้ไงวะเนี่ย เอาละทุกคนแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวเราหยุดไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาหากันต่อใน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราหาไปได้ 46 ตัวนะทุกคนเยอะไหมวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใน part หน้านะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ bye เอ้ามาได้ไงเฮ้ย slime สายลุง what ก่อนหน้านี้มันไม่มีอ่ะหรือว่ามันเกิดเป็นเวลาคิดว่าน่าจะใช่นะครับ